สวัสดีครับ Carcamkorea นะครับวันนี้มา แนะนำตัวกล้องรุ่นใหม่ที่คุ้มค่ามากนะฮะจะเป็นกล้องยี่ห้อ FineVu นะฮะชื่อรุ่น GX สามร้อย นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะเป็นแบรนด์ที่ขายดีที่สุดในประเทศเกาหลีตอนนี้นะฮะ มาพร้อมกับสเปคหน้าหลังเลยนะครับกล้องหน้า ขนาดเล็กมากนะครับขนาดไม่ใหญ่เลยเป็น mini compact size นะครับแล้วก็มีมาให้ความละเอียดถึง สอง เค นะฮะที่กล้องหน้ากล้องหลังเป็นความละเอียดถึง Full เอช ดี นะฮะรองรับการบันทึกขณะจอดนะฮะกล้องหน้าเป็นเซนเซอร์ Sony Starvis นะฮะซึ่งรองรับในส่วนของแอปการใช้งานนะครับผ่านระบบ WiFi นะฮะใช้งานง่ายมากนะฮะสามารถดูภาพย้อนหลัง สามารถใส่ memory ได้ ถึงสาม เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะฮะเนี่ยครับแล้วก็สามารถ มีส่วนของฟังก์ชันการใช้งานมากมายนะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการรีวิว ตัวกล้องรุ่นนี้กันครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น GX สามร้อย นะฮะอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีนี่เป็นตัวกล่องนะฮะตัวกล้องหน้านะครับผมแล้วก็ส่วนของ ตัวกล้อง หลังนะฮะเป็นแบบขนาดเล็กสวยงามมากนะครับ Full เอช ดี ฮะตัวนี้กล้องหลังแล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือมาให้นะครับมีสาย parking นะฮะสามารถบันทึกขณะจอดได้นะครับแบบ hardwire แล้วก็สายหน้าหลังนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ memory จะให้มาในกล่อง สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับผมตัวนี้ ในส่วนของการใส่เมมนะฮะเรามันจะมีส่วนของสวิตช์ด้านข้างนะฮะถ้าเกิดเราปิดลงก็จะไม่สามารถถอดเมมได้นะครับเปิด on นะฮะถ้าเกิดเปิด off ก็ต้องสับสวิตช์ขึ้นนะฮะซึ่งเป็นส่วนของการป้องกันในส่วนของตัวกล้องด้วยนะครับ ในส่วนของตัวปุ่มนะฮะตัวปุ่มที่มีส่วนของการใช้งานจะมีอยู่สามปุ่มนะฮะก็จะมีปุ่มเปิดปิดการบันทึกเสียงปุ่มบันทึกอีเวนต์นะฮะแล้วก็ปุ่มเปิดปิด WiFi นะครับใช้งานง่ายมากนะครับ ส่วนต่อมานะก็จะเป็นส่วนของการปรับ angle ของกล้องนะเราสามารถปรับได้แบบนี้นะฮะซึ่งปรับได้ง่ายมากเลยครับ ในการติดตั้งสามารถต่อเข้าระบบฟิวส์นะฮะหรือจะต่อเข้าในส่วนของแบตเตอรี่เสริมนะครับสามารถใส่แบตเตอรี่เสริมราคาพิเศษได้นะฮะและซื้อในราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าเกิดซื้อพร้อมในส่วนของตัวกล้องนะครับถือว่าคุ้มมากครับเป็นแบตของที่ร้านนะครับในการดูในส่วนของการตั้งหน้ากล้องนะฮะเราสามารถเลือกตั้ง adjust หน้ากล้องเขาจะมีส่วนของ การสอนการ adjust ที่ส่วนของตัวแอปนะฮะทำให้เราได้ภาพที่องศาที่ดีที่สุดนะครับ ตัวกล้องหน้าจะเป็นในส่วนของใช้เป็น Sony Sensor Starvis นะฮะความละเอียดถึง สอง เค นะครับ ความคมชัดค่อนข้างสูงมากเลยนะฮะแล้วส่วนของกล้องหลังนะฮะคมชัดเช่นกันนะฮะ ความละเอียดถึง Full เอช ดี นะฮะส่วนของกล้องหลังนะฮะนี่ฮะมองเห็นป้ายทะเบียนได้ ชัดเจนมากนะครับผมราคานี้ถือว่าได้สเปคถือว่าคุ้มมากนะครับ แล้วส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบมีระบบมากมายให้ใช้นะฮะเป็นระบบ HDR นะฮะในส่วนของการตัดแสงภาพทำให้ภาพได้คมชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะมีส่วนของโหมดจอดรถนะฮะ Motion Smart Time Lapse นะครับผม สามารถใช้เพิ่มกับส่วนของแบตเตอรี่เสริมทำให้ record ได้นานขึ้นนะฮะ แล้วก็ต่อต่อแบบ Hard Wiring ด้วยนะครับ เพื่อใช้โหมด Parking นะฮะ ตัวกล้องนะฮะจะพูดว่าเข้าสู่โหมดจอดรถนะฮะที่เป็นส่วนของ Motion Detect นะฮะถ้ามีใครผ่านหน้ากล้อง เขาจะ record ให้เรานะครับทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ มี buffer ให้ถึง สิบ วินาทีนะครับ ก่อนที่จะเกิดการเคลื่อนไหวนะฮะ นี่เป็นส่วนของระบบ Time Lapse นะครับ ซึ่งจะบันทึกแบบต่อเนื่องเป็น สิบ เฟรมต่อวินาที ซึ่งจะทำให้ record ได้นานขึ้นฮะ ในส่วนของระบบ Smart Time Lapse นะฮะทำให้เราบันทึกได้นานขึ้นถึง ห้า เท่านะฮะ ภาพจะเป็นแบบเร็วแบบนี้นะฮะ แต่จะทำให้ Memory บันทึกได้นานขึ้นถึง ห้า เท่านะครับ มีระบบ Built-in GPS ในตัวนะฮะ บันทึกส่วนของความเร็วนะฮะ และเส้นทางนะครับ ในส่วนของการดู Live View นะฮะ เรากดที่ปุ่ม WiFi นะฮะ แล้วก็ Connect เข้ากับตัวแอปนะฮะ เราก็สามารถดูในส่วนของ Live View ได้นะครับ Live View ก็จะเป็นภาพสดนะตอนนี้เลยนะฮะ เราสามารถดูนี่ฮะคมชัดมากนะครับ นี่ในส่วนของส่วนของกล้องหน้านะฮะ เราสามารถกดสับเป็นส่วนของกล้องหน้าและกล้องหลังได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะฮะ ถ้าเรากดสับเป็นกล้องหลัง ภาพก็จะตัดเป็นส่วนของกล้องหลังให้เราอัตโนมัติเลยครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ คมชัดมากนะครับ ใช้งานง่ายมากผ่านในส่วนของตัวแอปพลิเคชันของ FineVu เองนะครับ มาดูในส่วนต่อมานะฮะ ก็จะเป็นส่วนของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ เราสามารถอัปเดตในส่วนของเฟิร์มแวร์ผ่านในส่วนของตัวแอปได้เลยนะฮะ ซึ่งถือว่าสะดวกมากนะฮะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆมาเราก็สามารถอัปเดตในส่วนของตัวเอ่อไอ้เฟิร์มแวร์ได้ได้เองเลยครับ ส่วนต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวแอป สามารถตั้งค่าได้มากมายเลยนะครับ สามารถเปิดปิดการบันทึกเสียง สามารถตั้งเวลานะฮะ สามารถตั้งในส่วนของเอ่อเปิด HDR เปิดปิด HDR ได้นะครับ ในส่วนของการบันทึกสามารถเลือกว่าจะเน้นในการบันทึกแบบไหนนะฮะ สามารถตั้งในส่วนของระบบจอดรถได้นะฮะ สามารถ Time Lapse สามารถตั้งได้เลยนะครับผม มากมายฮะ สามารถตั้ง Voltage Cut Off ได้นะฮะผ่านตัวแอป และอีกมากมายนะครับ นี่เป็นส่วนของคร่าวๆครับ ส่วนต่อมานะฮะ มาดูในส่วนของการ playback ไฟล์นะฮะ เราสามารถ playback ไฟล์ย้อนหลังผ่านในส่วนของตัวแอปได้นะฮะ เราสามารถเลือกจะมีเป็นส่วนช่วงเวลาใน Memory นะครับ เราก็สามารถเลือก Play ได้เลยนะครับ ก็จะมีไฟล์กล้องหน้า แล้วก็ไฟล์กล้องหลังนะครับ เราสามารถโหลดลงในส่วนของมือถือเราไว้ก็ได้นะ หรือจะแชร์ในในไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ได้นะครับ นี่เป็นส่วนของไฟล์ที่ของตัวกล้องนะครับ นี่เราสามารถเลือกช่วงเวลาได้เลยนะฮะ มันจะแยกเป็นโฟลเดอร์นะฮะ การขับขี่ทั่วไป การจอดอะไรเงี้ยฮะ มันจะแยกให้เราเลยนะครับ แอปพลิเคชันเขาใช้งานง่ายเข้าใจง่ายมากครับ ตัวนี้นะฮะ ต่อมานะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเลือกในส่วนของเป็นกล้องหลังก็ได้นะฮะ กล้องหน้ากล้องหลังเราสามารถเลือกสลับไปมาได้เลยนะครับ ตัวนี้มีระบบอื่นๆอีกนะฮะ มาดูกันนะครับ มีระบบ ในส่วนของ Event Summary นะฮะ เขาจะสรุปให้เรานะฮะว่าเราวิ่ง ดูย้อนหลังได้ว่าเราวิ่งไปกี่กิโลนะฮะ เขาจะสรุปเป็นแบบนี้มาให้นะฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เราเลือกวันที่ได้วิ่งไปกี่กิโล นะครับ เนี่ยนะฮะ เขาจะสรุปให้เรา แบบนี้เลยครับ ใช้เวลา ขับรถกี่นาที เนี่ยนะฮะ เขาจะบอกเรา เราเลือกสามารถเลือกวันที่ได้ตรงนี้นะครับ เข้ามาในส่วน Event Summary นะฮะ ซึ่งดีมากเลยนะครับ เพื่อใช้ใช้ รถขนส่งของเราสามารถดูได้ว่าเขาขับรถไปกี่กิโลนะฮะ ออกนอกเส้นทางไหม อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะฮะ ก็จะมีในส่วนของตัว รองรับในส่วนของการดู ไฟล์ผ่านในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถดูได้แบบละเอียด ซึ่งจะมีส่วนของ Google Map บอกเส้นทางด้วยนะฮะว่ามันวิ่งไปที่ไหนบ้าง นะฮะ แล้วบอกส่วนของความเร็วที่มุมซ้ายล่างด้วยนะ สังเกตดูรองรับรองรับทั้ง พี ซี แล้วก็เครื่อง Mac Mac เครื่อง Mac ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ มีโปรแกรมให้อยู่ นะครับ ส่วนต่อมาเป็นส่วนของการตัด ถ้าเกิดร้อนเกินมันจะตัดการทำงานเองฮะ มีระบบป้องกัน ซึ่งเป็น capacitor นะฮะ มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ตอนนี้ประกันให้ สอง ปีเต็มนะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ในส่วนของ FineVu นะครับ นี่เป็นส่วนของภาพจริงของกล้องนะฮะ เดี๋ยวมาดูส่วนของภาพจริงของกล้องกันครับผม ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ นะครับ แอท ไซน์ Carcamkorea นะครับผม เรามีบริการติดตั้งให้ฟรีครับ เป็นตัวแทนของ FineVu อย่างเป็นทางการครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ